หลังจากที่เราได้สร้างอเสเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำส่วนที่เรียกว่าดั้ง แล้วตามด้วยอกไก่นะครับ ดั้งแล้วตามด้วยอกไก่ แล้วก็ถ้าคลิปไม่ยาวเกินไปก็จะตามด้วยตะเข้เลยครับ โอเคนะครับ เริ่มแรกเลยเราก็ไปดูแบบนะครับ นะ ก็ จริงๆนะ ผมพูดตรงนะครับว่าเราควรจะขึ้นหลังคาแบบนี้ขึ้นมาก่อนนะ เพื่อดูว่าแนวไหนเป็นแนวอกไก่ แล้วก็ตรงไหนควรจะมีดั้งครับ วิธีการทำนะครับ อย่าทำเหมือนแคทนะครับ เราต้องใช้เครื่องมือช่วยครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูแบบก่อนว่าหลังคาเนี่ย มันมี slope เท่าไหร่ นะครับ ก็ไปดู slope หลังคานะครับ slope หลังคา 25 องศา ระยะ ชายคาคือ 1 เมตรจาก center เสานะครับ ถ้าดูอย่างนี้ครับ โอเค วิธีการคือนะครับ ให้เราใช้เครื่องมือเสริมช่วยแล้วกัน นะ คือจริงๆอ่ะมันใช้เครื่องมือพื้นฐานทำได้นะครับ แต่เครื่องมือเสริมมีไว้ก็ทำเถอะครับนะ ของดีของฟรีนะครับนะ plugin ที่ใช้ก็คือ 1001 บิตครับ คลิกขวานะ 1001 บิต plugin 1001 บิตโหลดยังไง โหลดผ่าน Extension Warehouse ได้เลยครับ Windows นะ อ๋อโทษทีเวอร์ชันใหม่อยู่ตรงนี้ครับ Extension ครับ Extension แล้วก็ Extension Warehouse นะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็ พิมพ์คำว่า 1,000 นะ 100 เจอเลยครับ นี่ครับ 1001 บิต freeware อันนี้คือตัวฟรีนะ คลิก แล้วก็ กดดาวน์โหลดได้เลยครับ install ได้เลยครับ เมื่อกด install แล้วเราจะได้เครื่องมือนี้ขึ้นมาครับ โอเคนะครับ เมื่อได้แล้วปุ๊บนะครับ เราต้องมา sketch ส่วนที่เป็นแนวของหลังคาจาก center เสาก่อนครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ เลือกทั้งหมดตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะซ่อนก่อน ให้เหลือแต่เสา นะครับ จากนั้น นี่คือมือซ่อนนะตรงนี้ครับผมก็ลากเส้นครับแนวหลังคา เป็นหลังคาปั้นหยานะ นี่ครับ แต่แนวเนี้ย นะครับ ไม่มีหลังคา กดอย่างลบๆครับ เรียบร้อยคือแนวเนี้ยคือแนวหลังคาครับ โอเคเมื่อได้แล้วนะครับเราก็กดที่ face นะ กดที่ face นะครับจากนั้นไปที่ตรงนี้ครับฝั่งนี้ครับสร้างหลังคา เป็นหลังคาปั้นหยานะครับ ปิดลุกก็องศาครับเซตไว้ที่25ครับ ระยะชายคา1 เมตรจาก center เสาอ๋อลืมไปจาก center ผมก็ต้องเข้าไป offset ลิ้นก่อนครับ ต้อง offset เข้าไป1 เมตรนะ คลิกขวาตรง face ตรงนี้นะครับ ลบทิ้งไปครับ คลิกรัวตรงนี้ครับ มันจะเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดคลิกขวา erase ไป อันนี้คือ trick นะ อย่าไปกดทีละอันนะครับ เสียเวลานะครับ โอเค กดที่ face กดตรงนี้ครับ สร้างหลังคาครับ องศา 25 ชายคา1 เมตร กด create ครับ เรียบร้อยครับ อ่ะ ลบตัวนี้ทิ้งไปครับ ไม่ใช้ ผมได้แนวหลังคามาแล้ว อ่ะ เปิดไปที่ตัว scene 3ตอนนี้เราก็ได้แนวหลังคาขึ้นมาแล้วครับ ผมจะระเบิดออกนะ คลิกขวา explode คลิกขวา explode นะครับ ในส่วนนี้ผมจะเก็บไว้ข้างบนก่อนนะ เก็บไว้ก่อน make group นะครับ เก็บไว้ไปทำตัวกระเบื้องมุงหลังคา ส่วนตรงนี้ครับ ผมจะไล่ลบ face ทิ้งให้หมด เพื่อจะใช้ในการอ้างอิงนะครับ แนวครับของตัวเหล็กนะครับ หลังคานะครับ โอเค ผมจะ make group นะ โอเค พื้นฐานไม่ยากครับเนี่ย เราได้ละ แต่ก่อนอื่นเลย อย่างนี้ดีกว่า ถ้ามือใหม่จะงง อ่านดูก่อน ก่อนอื่นเลยครับ เราต้องหาทางวาง คลิกขวา make group ก่อนนะ วางตัวเส้นตัวนี้ครับ ให้อยู่บนแนวของตัวอาเสให้ได้ครับ shift ค้าง ล็อกลงมาครับตรงนี้ เนี่ย อันนี้คือจุดที่เราต้องวางพอดีครับ แนวอาเสเนี่ยอาเสนะครับอาเสโอเคนะครับ ผมก็จะดึงตัวนี้ขึ้นมา แปะบริเวณตรงนี้ครับถ้าล็อกไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เรามีวิธีการดูนะ นี่คือเทคนิคนะครับ กด X-ray mode แล้วเราก็ลากเส้นขึ้นมาครับ จากแนวขอบของตัวอาเซนี่ครับ ลากมาตัดแบบนี้ครับ จากนั้นนะเวลาเรากด move ลงนะครับ ให้เราจับที่มุมที่เส้นมันตัดไว้ครับ m move เนี่ยมันมีจุดตัดตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงลงไปครับ ชิปค้าง ล็อก แล้วก็มาล็อกมุมนี้ครับ มันจะเป๊ะ อ่ะ ถ้าใครไม่ต้องการเป๊ะเวอร์ก็ไม่เป็นไรครับ นะอย่าปิด X-ray mode ไปดูเครื่องมือพื้นฐานนะครับ ที่ผมทำไว้นะฮะในคำสั่ง Zero to Hero นะ 88 ตอนนะครับ ไปดูคลิปนะอ่ะลบ face ทิ้งครับ เข้ามาในกลุ่มนะครับ แล้วก็ลบ face ทิ้ง จากนั้นมาตรงนี้ครับ เราก็ได้แนวของตัวเหล็กทั้งหมดมาแล้วนะครับ ก็ดั้งคือเหล็ก CS นะครับ ดั้งคือเหล็ก CS นะครับ โอเค เราก็จะเริ่มสร้างดั้งครับ แต่ตอนนี้ดั้งนะครับ ในแบบเนี่ย มันอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราลองดูดิผมซ่อนตัวอาเซก่อนนะ ตำแหน่งของดั้งอยู่ตรงไหนบ้าง คือจริงๆอะดั้งมันก็คือตรงนี้แหละครับ ไม่มีอะไรมากครับ เข้ามาข้างในเนี่ยนะครับ เนี่ย ตรงนี้ดั้ง ผมเปิด เลยแล้วกันนะไม่เป็นไรเพราะว่าทุกคนเข้าใจเนาะ นะครับ เนี่ยดั้งเนี่ยอยู่นี้ครับไม่ต้อง ดูแบบหรอก common sense ครับ เนี่ย ตรงนี้ควรจะมีดั้งครับ กดคีย์บอร์ดล็อกแกนเอาไปวางบน หลังอาเซ เนี่ยครับ เนี่ยจุดเนี้ยคนมีดั้งอยู่แล้ว ถูกไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> common sense นะ ต่อไปตรงนี้ครับ ก็ควรจะมีดั้ง ถูกไหม จุดนี้ครับ ชิปค้างไว้ล็อกแกนแปะตรงนี้ นี่ครับ ไฮไลท์โมเดล เนี่ยครับ เนี่ย CS CS นะครับเห็นไหม ทุกคนรู้ดีนะว่าอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้เหมือนกันตรงนี้ควรจะมีดั้งตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ควรมีดั้งถูกไหม นี่ครับ กด N CS CS เห็นไหมครับทุกคน เสร็จละ เรียบร้อย นี่ครับ CS ตรงนี้มี CS ด้วยนะครับ เพราะว่ารับ นะออกมารับ กับตัวตรงนี้ นะครับ ก็ต้องมีเหล็กด้วยไอ้ตรงนี้มันคือเมตร50วิธีการคือนะครับ วิธีการคือเราต้องทำเส้นตัดขึ้นมา ผมต้องทำเส้นตัดขึ้นมานะครับ ดูวิธีการดูนะ R สี่เหลี่ยมไปตรงนี้นะครับ ล็อกแกนครับ ซ้ายเขียวขวาแดงบนน้ำเงินนะครับ ล็อกแกนนะครับ ไปดู 0 0 88 ตอนนะ นี่ซ้ายเขียวขวาแดงบนน้ำเงินล็อกแกนครับ แกนเขียวคลิก แล้วก็ลากตรงนี้ออกมาครับ เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆขึ้นมาแบบนี้ เนี่ย แล้วเราก็ย้ายมาครับ 1.5 เมตร ตามแบบเลย นี่ครับ และผมก็จะสเกลมันขึ้นมาครับ S scale ตัว S นะดึงขึ้นมาตัดตรงนี้ครับ แล้วก็ make group นะครับ จุดนี้แหละคือจุดที่ตัวดั้งครับ จะมีครับ ก็กดตรงนี้ครับ เนี่ย เข้าข้างในก็ได้ เนี่ยครับ N N เนี่ย จุดนี้ครับ จุดเนี้ย เนี่ย N เห็นไหมเวลาล็อกแกน แปะตรงนี้ ถ้าคนใช้คำสั่งพื้นฐานเป็นก็จะแบบนี้ครับ เนี่ย เรียบร้อย เนี่ย นี่คือตำแหน่งของดั้ง คือผมไม่ต้องอ้างตามแบบนะ เสียก็เอาความเป็นจริงครับ ก็ตามนี้นะครับ เนี่ย นะ เราไม่ต้องไปดูโมเดลก็ได้ ดูตามนี้นะครับ เนี่ย อันนี้คือจุดที่ผมใช้ ในการล็อกแกนเสาอยู่นะ ล็อกแกนซ้ายเขียว ล็อก แนวนี้ไม่มีเสา จุดกึ่งกลางอยู่ตรงไหน นี่อยู่กลางตรงนี้ จะได้มาตรงนี้ครับก็คือจุดที่เราจะต้องมีดั้ง เข้ามาข้างในครับ N N ล็อกแกน เรียบร้อย ตัวนี้ก็เหมือนกัน N โอเค และนี่แหละครับคือตำแหน่งดั้งนะครับที่อยู่ในโมเดลของเรา นี่ครับ เรียบร้อยครับอ่ะโอเค ดั้งนะครับ กด Hide Rest of Model ช่วยนะครับดั้งก็คือ เราใส่ Data ไว้แต่จริงเหล็กทั้งหมดอ่ะมันตัวเดียวกัน <laughs> เหล็กทั้งหมดคือตัวเดียวกัน อ่ะผมก็เลือกเข้ามาข้างในตัวนี้ครับ ผมจะเลือกเส้นทั้งหมดนะครับ นี่ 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 นี่นะครับ โอเค คือการชิปค้างนี่มันเสียเวลาเหมือนกันนะ จริงๆมันมีเครื่องมือช่วยนะครับเดี๋ยวเวลาค่อยสอนแล้วกัน นะครับ ก็กด คลิกตรงนี้นะครับ เริ่มสร้างครับ แล้วก็มาที่ CS ครับนี่ CS นะแต่ผมจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็น เปลี่ยนชื่อมันนะครับ ตรงนี้ ให้กลายเป็นดั้ง ผมวางในแนวดิ่งนะ เพราะว่าไม่อยากเปิดหลายหน้าครับ คือกดตรงนี้ toggle UI เนี่ย มันสลับได้ครับ อยากให้มันวิ่งแนวไหนครับ property align อย่างเงี้ย อันนี้คือแนวนอน ลากไปอย่างเงี้ย แล้วก็กด toggle UI ครับ ให้อยู่แนวดิ่ง นะครับ อันนี้เป็น อาเซ ไม่ใช่ อาเซดิ ดั้ง ดั้ง ดั้งนะครับ โอเค ส่วนดั้งเนี่ย มันเป็นเหล็กประกบ center นะครับ มาตรงเลข6ครับ ประกบกันนะเหล็ก C นะครับกดเลยครับ ครั้งที่หนึ่งครับ mirror อย่าเพิ่ง mirror นะ กดครั้งที่หนึ่งครับ apply all จากนั้นกดคำสั่ง mirror ครับ แล้วกด apply all เรียบร้อยครับ ตอนนี้ เราจะได้ตำแหน่งของตัว นะครับ ดั้งพอดีเป๊ะ นะครับ อันนี้คือเป๊ะแล้วนะ เสร็จแล้วครับเนี่ย ง่ายไหมครับทุกคน <laughs> easy and fun นะครับนะ โอเคนะครับ ต่อไปครับ เพื่อทำการให้ง่ายขึ้นนะครับ ผมจะเข้าไปข้างในเส้นตัวนี้ ผม make group นะครับ คลิกขวา make group นี่คือเทคนิคนะครับทุกคน เข้าไปข้างในเส้นครับ เห็นไหม Hide Rest of Model คือถ้าเราเข้าใจนะว่าเรา make group ซ้อนเข้าไปเรื่อยๆ เราก็สามารถจัดการชิ้นงานได้ง่ายขึ้นนะครับลบเส้นตรงนี้ทิ้งไปครับ ไม่ใช้ละ เนี่ย อันนี้คือเทคนิคนะครับของมือโปรอ่ะ ถ้าเราเข้าใจพื้นฐานนะครับ มันจะง่ายมากๆเลย แต่ผมก็จะระเบิดเส้นนี้ออกครับ คลิกขวา explode ตอนนี้เส้นมันก็จะไม่มีแนวของ ดั้งเข้ามาละ มีแต่เส้นขอบของตะเข้ครับ นะอันนี้จะบอกไว้ก่อนนะว่ามันเป็นเทคนิคนะครับที่ ทุกคนก็ต้องไปฝึกพื้นฐานมานะครับ โอเค ต่อไปครับ เราจะทำ อกไก่ก่อนครับ บริเวณนี้อกไก่ บริเวณนี้ครับ อกไก่ นะครับ อกไก่เลย นะครับ โอเค ก็อกไก่ นะครับ มันคือเหล็กอะไร อกไก่คือ จริงๆแล้วตัวนี้เหล็กทั้งหมดคือตัวเบอร์เดียวกันแหละ ผมเปลี่ยนชื่ออยู่แล้วนั่นเองอ่ะ ก็ไม่จำเป็นครับ มันคือตัวเดียวกันแหละ ผมก็เปลี่ยนชื่อนี้ครับ เป็นอกไก่ เหล็กมันอันเดียวกันหมดนะครับ ไม่ขนาดไม่เปลี่ยนนะ อกไก่ อกไก่ ตั้งชื่ออกไก่เลยครับ แล้วก็แต่อกไก่เนี่ยมันจะวางนะครับ รับตะเข้ มันจะเอาหลังนะ หลังนะครับ หลังอกไก่มารับตะเข้ นั่นเองเนี่ยต้องปรับเป็นหมายเลข 9ครับ จุดนี้ครับ โอเค apply all mirror apply all นะครับ เรียบร้อยครับ เราก็ได้อกไก่มาแล้ว นะครับ ต่อไปตะเข้ครับ เอาทีละตัวก่อน เอาตะเข้สันก่อน ตัวนี้ครับ ตะเข้สัน อันนี้ตะเข้รางตัวเดียวนะ ตัวนี้ตะเข้ราง โอเค ก็เป็นตะเข้สัน ตะเข้สัน ตะเข้สันเนี่ยมันจะวางด้านบนของตัวอกไก่นะครับ แล้วก็วางด้านบนอเส ก็ปรับเป็นหมายเลข9ครับ apply all mirror apply all แป๊บเดียวครับ เราก็จะได้ตัว ตะเข้แล้วครับ ต่อไปตัวนี้ครับ ตะเข้รางครับ เราก็กด พิมพ์แก้ชื่อใหม่เป็นตะเข้ราง ลบผลทำไมเนี่ย โอเค ตะเข้รางครับ ก็กด apply all แล้วก็ กด mirror apply all ครับ ตอนนี้เราก็จะได้แนวทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้ว easy and fun นะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆระดับของตะเข้อกไก่เนี่ยต้องปรับอีกนิดนึงนะ เพราะว่าจันทันคือตัวกำหนดขนาดนะครับ แล้วก็ความสูงของมันนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยทุกคนยังไม่ต้องซีเรียสกับการ เช็คระดับนะครับของตัว ตะเข้นะครับ แล้วก็ตัวอกไก่ด้วย เคลียร์ครับ ต่อไปครับเราเชื่อมกันนิดนึง เอามาเชื่อมกันนิดนึงครับ ก็กด คำสั่งครับตรงนี้ นี่ combine each คลิก ต้องเข้าไปข้างในก่อน โอเค ต้องเข้าไปในกลุ่มนะ combine each คลิก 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 เรียบร้อยครับ คลิก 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 นะครับ คลิก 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 บางครั้งเนี่ยมันจะเจอปัญหาคือมันตัดกันแบบไม่ลงตัวครับ แปลกๆอย่างนี้นะเกิดขึ้นได้ครับ วิธีแก้ดูนะ ดูวิธีแก้นะครับ แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ อ้างอิงครับ ใช้ rotate rectangle ก็ได้ครับนี่ คลิกลาก ยกขึ้นครับ แล้วเราก็ออกคำสั่งตัดครับ โดยใช้ face ครับ คำสั่งตัดโดยใช้ face ครับเนี่ย extend to face คลิก เหล็ก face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  เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว เส้นไกด์มันก็ลบทิ้งครับ edit delete guide คือเส้นแกนกลางออกมาเนี่ยนะ edit แล้วก็ delete guide ครับ ลบทิ้งไป เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็จะได้ตัวนะครับตะเข้นะครับ เรียบร้อยแล้ว เคลียร์ อันนี้ก็วางอยู่บนนี้นะครับ โอเค เคลียร์ครับ ตอนนี้เราก็ได้ระยะนะครับ ทั้งหมดละ เดี๋ยวนะครับ ลบก่อน เดี๋ยวจะคลิปยาวเกินไปครับ ตอนนี้เราวางตะเข้หมดละ เดี๋ยวระดับของตะเข้เนี่ยกับตัวอกไก่เนี่ยมันจะนะครับเท่าไหร่เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับจันทัน เพราะจันทันเนี่ยจะรับแปรนั้นเองเนี่ยถ้าจันทันผิดนะครับ มันหลังคามันทำไม่ได้อยู่แล้วนั้นจันทันจะเป็นตัวกำหนดนะครับ ทั้งหมดนะครับ อันนี้เคลียร์เนาะเดี๋ยวจันทันจะเป็นตัวกำหนดทั้งหมดนะครับ เราก็มานะครับ ดูคลิปต่อไปแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครับ